สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึง แมงฟรีตัวที่ 3 นะครับ คือมันครบนานแล้วแหละ หลายๆคนคงเลือกไปแล้ว นะครับ ผมยังไม่กดเลือก เพราะว่าจะทำคลิป นะ ตั้งใจจะทำคลิปจริงๆ แต่ไม่ว่างเลยนะครับ วันนี้ว่างแล้วนะ ก็จะกดเลือก นะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าแมงฟรีตัวที่ 3 ที่แฟรี่ให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะ มันคืออดีตแมงเติมมาแหละนะครับ <laughs> แต่เก่าแล้ว นะ มีตัวใหม่มาแล้วก็ กลายเป็นแมงฟรีไปนะครับ ตัวแรกนะครับ แมงกาดนะครับ มดกาดสำหรับมดกาดนะครับ เมื่ออัพเต็มดูชื่อมันก่อน ชื่อด้วงคีมแดงนะครับ เมื่ออัพเต็มนะครับ ดาวเต็มนะครับ จะได้โจมตีมดกาด 60% นะครับ ป้องกันมดกาด 60% เมื่อพกมดกาดนะ speed เดินทัพ 70% นะครับ ความเร็วต่อสู้บวกอีก 120 นะครับ แล้วก็มี skill นี่ตัวนี้ skill เนี่ยมีโอกาส 50% นะครับ เมื่อพกมดกาดโอกาสจะ trigger effect smash smash แปลว่าต่อยหรือแปลว่าชนเข้าไปนะ ชนกระแทกเข้าไปนะครับ มันคืออะไรให้กดดูตรงเครื่องหมาย ตกใจข้างหลังอ้าวไม่ใช่ นี่ตกใจข้างหลังนะครับ แจ้หลังจากขบวนเล็กสายมดกาดทั้งหมดของฝ่ายเราได้รับความเสียหายทุกๆ 7 ครั้ง เงื่อนไขมันนะ ความเสียหายสูง 500% จะเกิดกับขบวนเล็กที่มีพลังน้อยที่สุดของศัตรู นะครับพูดง่ายๆคือมีโอกาส 50% ที่ กองทัพเรานะครับ มดขบวนเล็กนะขบวนเล็ก มี 3 ขบวนนะ จะโดนตบ 7 ครั้ง แล้วจะ สวนกลับ เหมือนเคาน์เตอร์นะครับ จะสวนกลับถึง 500% ให้กับขบวนเล็กที่อ่อนแอที่สุดของศัตรู นะครับ แต่ไม่ได้ 100% นะ มีโอกาสครึ่งหนึ่งคือ 50% ครึ่งครึ่งเหมือนโยนเหรียญนะครับ อาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้ นะครับ โดยที่เมื่อโดนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากจะโดนโจมตี 500% แล้ว การป้องกันจะลดลงอย่างมากถึง 35% ซึ่งจะคงอยู่จนกระทั่งสิ้นสุดการรบ ก็คือ 8 ยก นะครับ 8 ยก เราโดน 7 สวน 1 ที โดน 7 สวน 1 ที โดน 7 ครั้งก็แล้วแต่ว่าฝ่ายศัตรูออก skill ออกอะไรมา มันบอกไหม มันไม่ได้บอก มันบอกแค่ว่าได้รับความเสียหาย แต่ไม่ได้บอกว่า เป็นความเสียหาย จาก skill หรือจากโจมตีธรรมดานะครับ ถือว่าได้รับความเสียหายแล้วกัน นับได้ 7 ครั้งเมื่อไหร่ skill นี้มีโอกาส 50% ที่จะออก นะครับ ถือว่า เป็นสวนกลับ counter attack นะครับ ก็ต้องสายกาดนะเนาะ เพราะนี่มันมดกาดนะครับ สายกาดแบบถึกๆหน่อย เป็นแมงช่วยได้นะครับเป็นแมงช่วยก็จะโอกาสเหลือ 25% ที่เหลือเหมือนกันนะครับแต่โอกาสจะลดลงเหลือ 25% ถ้าไปช่วยนะครับ HP มดกาด 45% นะครับการโจมตีจาก skill เมื่อพกมดกาดบวกอีก 75% นะครับการป้องกันบวก 60% นะครับโจมตีบุกรุกคือไปตีรังเขานะครับบวก 40% การป้องกันบุกรุก ก็คือเมื่อไปตีเขานะครับก็ได้รับการป้องกันบวกอีก 40% เป็นมดกาดสายบูนะครับเนี่ยโจมตีบุกรุกนะครับ อันนี้คือเมื่อดาวเต็มนะครับเมื่อดาวเต็มนะคุยที่ดาวเต็มดีกว่านะครับง่ายๆถามว่าดีกว่าแมงเก่าไหมแมงตัวเก่าๆไหม ก็ดีกว่าครับเพราะแมงเก่าๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันน้อย เปอร์เซ็นต์มันน้อย เดี๋ยวดูให้ครบก่อนเดี๋ยวดูให้ครบก่อนแล้วค่อยไปดูแมงเก่านะครับเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวต่อไปครับตั๊กแตนตำข้าวต่อยมวยตั๊กแตนตำข้าวต่อยมวย จริงๆตั๊กแตนตำข้าวมันก็ต่อยทุกตัวนะ <laughs> ชื่อมันนะชื่อมันนะครับอ่ะ เมื่อดาวเต็มนะครับเมื่อดาวเต็มนะครับการโจมตีมดยิงบวก 60% การป้องกันนะครับบวก 60% นะครับของมดทหารที่เป็นมดยิงนะ speed เดินทัพบวก 70% นะครับความเร็วต่อสู้บวก 120 นี่เท่ากัน กับตัวเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อดาวเต็มนะครับ แต่ skill ไม่เหมือนกันครับ skill ของมันคือ Trigger Effect การโจมตี ที่แข็งแกร่งเมื่อพกมดยิง 50% นะครับ มีโอกาส 50% ที่จะออก trick นี้นะครับ มันคืออะไร มันคือในระหว่างการต่อสู้แต่ละครั้งจะสุ่มขบวนเล็ก2ขบวนฝ่ายเรา สร้างความเสียหายการโจมตี 25% critical บวกอีก 3% ซ้อนทับได้ 5 ชั้น ทุกครั้งอะ แต่ละครั้ง แต่ละยกนะครับแต่ละยกแต่มีโอกาสตรงนี้นะครับคือ 50-50 นะครับ ในทุกการโจมตีเนี่ยอาจจะ สุ่ม2ขบวนฝ่ายเราแล้วก็ เนี่ยได้โจมตีด้วยแล้วก็ได้คริด้วยนะครับซ้อนได้ด้วยซ้อนทับได้ด้วยนะครับ5คูณ25ได้เท่าไหร่ ถ้าโดนทุกดอกก็ 125% นะครับคริก็ 15% นะครับ และหลังจากเอฟเฟกต์เต็ม เอฟเฟกต์เต็มก็คือน่าจะซ้อนทับ5ชั้นแล้วนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ขั้นสูง การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส 50% อีก 50% นะครับ ที่จะโจมตีเป้าหมายเพิ่มเติม1ครั้ง ตบฟรีได้อีก1ที โดยทีนี้จะสร้างความเสียหายถึง 250% ก็คือสายบู๊เลยครับ random 2ทับนะตบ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 เบาหน่อยนะครับแต่ซ้อนทับได้นะครับ แล้วก็เมื่อครบ เหมือนกับแยบ ต่อยมวยไงแยบไป5ทีแล้วก็อัปเปอร์คัตทีหนึ่ง <laughs> เข้าใจป่ะ นะครับเมื่อเป็นแมงช่วยจะลดเปอร์เซ็นต์จะลดลงเหลือ 25% โอกาสเหลือ 25% นะครับ เพิ่ม HP มดยิงให้ 40% นะครับ การโจมตี skill บวก 80% การป้องกัน skill บวก 50% นะครับ การโจมตีบุกรุกอ่ะเน้นลุยเน้นลุย บวก 50 ป้องกันโจมตีก็การบุกรุกไปตบเขา เราช่วยป้องกันด้วย 40% นะครับ แล้วก็ damage มดยิงบวก 25% นี่แมงบูไปลุยเขานะครับ <laughs> เปอร์เซ็นต์สูงกว่าแมงรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที โอเค ตัวต่อไปครับ แมงป่องเรืองแสงนะครับ โอ้เดี๋ยวกดผิด จะกดดูยังไม่ได้กดเอา เดี๋ยวยังไม่ได้ตัดสินใจเมื่อดาวเต็มนะครับ แมงป่องเรืองแสงนี้เป็นของลำเลียงนะครับ เพิ่มการโจมตี 60% การป้องกัน 60% speed เดินทัพ 70% ความเร็วต่อสู้บวก 120 เมื่อพกมดลำเลียงโอกาสที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์แบบสายฟ้าแลบ 50% ครับ สายฟ้าแลบคืออะไร ในระหว่างการต่อสู้อัตราการหลบหลีกของขบวนเล็กลำเลียงสุ่ม 2 ขบวนฝ่ายเรามี 3 นะ เอฟเฟกต์นี้จะมีผลกับ2 50% ที่จะได้กับที่จะติดนะครับ แล้วเมื่อติดก็จะได้ 2 ขบวน บวกหลบหลีก 20% นะครับ หลบหลีกคือศัตรูตบไม่โดนนะครับ หลบหลีกนี่คือตบไม่โดนเลย นะ และหลังจากหลบหลีกสำเร็จจะสร้างความเสียหายอีก 150% ให้กับขบวนเล็กแถวหลังของศัตรูโอ้ เหมือนหลบไปตบหัวมันน่ะ หลบไปข้างหลังศัตรูแล้วเบิดกระโหลกหนึ่งที 150% สองขบวนน่ะ สองขบวนนะครับ แปลกดีสายฟ้าไงสายฟ้าแลบนะครับ <laughs> ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการหลบหลีกโอเคก็นี่ไง หลบได้สองขบวน นะครับ <laughs> แล้วเราเน้นแต่แถวหลังศัตรูเขาอันนี้แสบ อันนี้แสบนะครับเมื่อเป็นแมงช่วยจะลดโอกาสเหลือ 25% นะครับแมงช่วยคือไปช่วยไปเดินตามเขา นะครับ <laughs> ก็โหดอยู่นะครับ อ้าวต่อไปครับเพิ่ม HP 40% การโจมตีของ skill บวก 80% การป้องกันบวก 55% นะครับโจมตีบุกรุกมดลำเลียงเมื่อเอามดลำเลียงไปลุย ตีหลังเขานะครับจะบวก 40% ป้องกันบุกรุกบวก 50% damage บวก 25% อ่ะเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับแมงเก่า แมงเติมชุดเก่าใช้คำว่าแมงเติมนะ ไปเทียบกับแมงฟรีจะ อ้าวนี่เขาตีอะไรกันเนี่ย โอ้ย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  เอ้ยขอตีด้วย เอ้ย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  <laughs> ตีกิ้งก่าพอดีครับ ตีกิ้งก่าให้3ทับไปร่วมแล้วก็1ทับเปิดนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อจะได้เข้ามาร่วมกับเราได้นะครับ1เปิด3ร่วมจำสูตรไว้นะครับอย่าไปร่วมกับเขาหมดถ้าร่วมกับเขาหมดไม่มีคนเปิดมันก็เต็มอ่ะเพื่อนมามันก็เข้าไม่ได้นะครับจำไว้นะครับ นะ1เปิดแล้วก็อีก3ก็ไปร่วมกับเขา นะครับ <laughs> ก็เปิดพอดี ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรา โอเคอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรลืมไปเลย <laughs> ไปดูแมงเก่า แมงเติมรุ่นเก่า นะครับแมงเติมรุ่นเก่าก็จะมีตัวนี้ นะครับอันนี้รุ่น1แมงฟรีแมงเติมที่กลายเป็นแมงฟรีนะครับรุ่นที่1นะครับรุ่นที่1นี่ ถ้า skill เต็มนะครับ60 60 70 120นี่เหมือนกันนะครับแต่นี่ไงครับโอกาสเกิด trigger ไอ skill อะ skill ของแมงนะครับอันนี้มีโอกาสแค่ 25% เมื่อเป็นแมงช่วยมีโอกาสแค่ 20% เนี่ย อันนี้คือซื่อๆเลยครับ การโจมตีปกติ ของขบวนเล็กแถวหลังจะสร้างความเสียหาย 100% ให้กับศัตรู2ขบวนแต่ มีโอกาสแค่ 25% เห็นป่ะโอกาสมันน้อย นะครับโอกาสมันน้อย 25% นะคุณ1ใน4อ่ะ นะครับถือว่าโอกาสค่อนข้างต่ำนะ แมงรุ่นเก่าโอกาสค่อนข้างต่ำเดี๋ยวสงสัยจะต้อง อัพแมงรุ่นใหม่มาแทน <laughs> ตัวนี้ได้แค่9ดาวเองนะครับจะย่อยก็เสียดายเอาไปเป็นเดินตามแล้วกันนะ เดี๋ยวอัพแมงรุ่นใหม่มาแทนอ่ะรุ่น2รุ่น2นี่ รุ่น2คือที่ผมแลกมานะครับผมแลกด้วงเหล็กมาเป็นมดกา เมื่อ skill โทษเมื่อดาวเต็มนะครับก็60 60 70 120เหมือนกันนะครับชุดแถวแรกแล้วก็เนี่ย skill มันโอกาส 25% นี่คือเต็มนะเมื่อดาวเต็มนะครับของผมไม่เต็มนะไม่เต็มผมต้องดูข้างบน เนี่ยมีแค่นี้เอง เมื่อดาวเต็มถึงจะได้ skill นี้มานะครับ skill หนามนะครับ เมื่อขบวนเล็ก มดกาดของไฟ แถวหน้าได้รับความเสียหายนะครับ จะ ดีดกลับ 50% ของความเสียหายจะ สะท้อนกลับนะครับ เกาะเม่นอันนี้เคยพูดไปแล้วนะครับแต่มีโอกาสแค่ 25% มีโอกาสแค่ 25% ต่ำกว่านะไอ้เมื่อกี้ 50% ทุกตัวเลย โอกาสสูงกว่านะครับโอกาสสูงกว่านี่ผมก็เลยไม่ได้อัพดาวเยอะ นะครับกะว่าเอาไว้เดินตามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาเรื่อยๆนะครับอ้าวไปแลกกันดีกว่าไปแลกกันดีกว่า เอาอะไรมาใช้ดีครับฟุยอันนี้ ผมว่าจะเอายิงมาใช้นะ เพราะผมใช้ยิงนะครับ ผมใช้ยิง เนี่ย ตบแล้วตบนะตบแล้วตบแล้วซ้อนได้ซ้อนได้แล้วยิงปุ้มออกไปยับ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 แล้วต่อย นะครับผมว่าผมจะเอาตัวนี้มาใช้ <laughs> แรกเลย ใช่ปึ้งใช่ปึ้ง ได้มาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยอัพ ดาวกันนะครับ กิ้งก่ากันอยู่ นี่ได้มาแล้ว ได้เลเวล3มาเลยโทษได้3ดาวมาเลยนะครับ ค่อยมาอัพให้สูงขึ้นอีกทีนะวันอาทิตย์ ตรงกับ action ชั่วโมงคู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ <laughs> ห่างหายกันไปนาน ก็วันนี้วันเสาร์ว่างก็เลย ไม่ได้ไปไหนรถติดเขามีม็อบกัน <laughs> ก็เลยว่างทำคลิปได้ นะครับ ก็ ถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำคลิปมากขึ้นนะครับจะแนะนำมดพิเศษตัวอื่นๆมด S นะครับที่ยังไม่ได้แนะนำ นะมาคุยกัน นะครับโอเคครับวันนี้คุยกันเรื่องของแมงเติมที่กลายเป็นแมงฟรีฉบับที่3นะครับมี3ตัวอะไรบ้างแนะนำไปหมดแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆเลือก ตามใจ มันดีทุกตัว นะครับมันดีทุกตัวแต่เลือกได้ตัวเดียว นะครับทั้ง3ตัวมันคือ3สายของมดนะครับและบอกไว้เลยว่ามดคุณต้องเล่นให้ครบเพราะสุดท้ายคุณต้องอัพ ให้ได้ T10 ทั้ง3สาย นะครับส่วนคุณจะไปเด่นสายใดสายหนึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง นะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่มดคุณได้อะไรมานะครับของผมนี่คือเน้นมดยิงเป็นหลัก นะครับ อันนี้ ออกไปยังวะเอาออกไปแล้วนี่ไปร่วมกับเขาใหม่ ปั๊บก็ให้ ปั๊บก็ให้ กำลังกลับโอเคกำลังรวมพล เดินทับกลับอยู่ โอเค อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาตีกิ้งก่าต่อเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับถ้าเจอกิ้งก่ามาในแมปคุณเมื่อไหร่ก็ รวม3ไปร่วมกับเขา3ทับแล้วก็ เปิดเองทับ1นะครับเปิดเองทับ1เพื่อจะได้มีทับให้เพื่อนเข้ามาร่วมด้วยนะครับอย่าไปเข้าร่วมทั้ง4ขบวนนะครับเนี่ยเปิดเองทับ1นะครับ ช่วยๆกันครับช่วยๆกันเป็นกิจกรรม เสริมสร้างความสามัคคีนะครับ <laughs> โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ตั๊กแตนตำข้าวต่อยมวยมาแล้วจ้า